สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน วันนี้เราจะมา Unbox นะครับ เจ้าตัวบัลลังก์ ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกผมมองว่ามัน ไม่น่าจะมีอยู่ใน สารบบของผมนะ เพราะผมชอบ move ง่ายๆ แต่หลังจากที่มีกระติกแล้ว แล้วเราก็ได้เคยไปทะเลกระติกเนี่ยจริงๆนะผมจะเอาไว้ใส่น้ำบางอย่างที่คุณก็รู้ว่าคือน้ำอะไร แล้วก็เอาไปใส่พวกปลาหมึกที่เราจะตีชายฝั่ง แต่คราวเนี้ย เราก็อยากจะหลิว แต่เราตั้งกระติกเสร็จปุ๊บ แล้วก็เจอน้ำชายหาด แล้วทอยระยะ สี่จุดห้า ซึ่งมันก็ตกปลาไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้อง move ออกไปข้างนอกอีก ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะอยู่แล้วก็เทงเต้งอยู่ใน น้ำแล้วตกหลิวมันก็คงไม่ใช่เรื่อง ที่ดีเท่าไหร่ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มา นั่นคือบัลลังก์ handing นะครับ ตัวนี้ จะเป็นบัลลังก์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด น้ำหนักเยอะที่สุดก็ สิบสี่กิโลตัวนี้เหมือนแบกทีวี เดี๋ยวเรา unbox เลยดีกว่า พูดเยอะ ทำไม นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ในรุสน่าจะอาทิตย์หน้าครับ ที่ผมจะได้ไปแต่ว่า unbox มันซะเลย นะครับ แกะกล่องมันซะ ให้มันรู้ไปว่าข้างในมันมีอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ผมซื้อมาในราคาหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ สี่พันเก้าร้อย ไม่หนึ่งพัน หนึ่งพันจากไหนวะเนี่ย แฮปเงินเมีย ครับ ใส่ไป นี่เรา unbox พร้อมๆกันเลยนะครับ แผ่นโฟม น่าประทับใจมาก ช่างมัน เออ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ เออ อ่านะครับ โอ้โห มีน้ำหนักนะครับ บอก บอกคำเดียวเลย สิบสี่กิโล โอ้โห จัมโบ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เรื่องความสะอาดทีหลังเนาะ เอาเป็นว่า ตัวนี้นะครับก็จะ เดี๋ยวชัดเจนนะครับว่า ผมมีการ สิบสี่กิโล ที่เราต้องแบกมันไปนะครับ ดังนั้นใครที่จะซื้อ เจ้าตัวนี้ไปก็ต้องเตรียมรับภาระไว้ด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่าลงน้ำทะเลได้นะครับ เป็นสนิมไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ เพราะว่าผมก็ คง ไม่มีใครเอาบัลลังก์ไปลงทะเลนะครับ ผมน่าจะเป็น คนแรกที่เอาบัลลังก์ไปลงทะเล
นี่มันใหญ่กว่าทีวีห้าสิบห้านิ้วอีกนะ
นะครับ ก็ด้วยดีเทลของ ตัววัสดุผมว่ามัน มันดูดีนะ นี่ ข้างในมีอะไร ขา นะครับ ผมลื้อแล้วกัน นี่คืออะไรวะเนี่ย สายสะพาย นะครับ แล้วก็จะมีขา อ๋อ โอเค เขา จะอยู่ในบล็อกของมันนะครับ ในแต่ละ อ๋อ อันนี้เป็น ตัวล็อก ล็อกอะไรวะ มันไม่มีคู่มืออะไรเลยอะ ก็ ตัวนี้น่าจะเป็น ทำไมตัวนี้หลุดมาตรงนี้ อ๋อ ตัวนี้มาจากตรงนี้แน่นอน อ๋อ ไม่ใช่ ผิดด้าน
เขาว่าโต๊ะกินข้าวมาก่อนไหม
อืม เดี๋ยวเราลองดูขนาดมันดีกว่า นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำคลิปสั้นๆ ก็คงเสียเวลาตอนประกอบ เพราะว่าเรา unbox แบบ เออ ตรงนี้เขา ถือว่าออกแบบมาดีนะครับ ขาน่าจะมี เท่ากัน ดื้อแม่งเลยดีกว่า นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น นะครับ มันให้ตัวอิสระนะครับ รองรับอยู่ในซ็อกเก็ตของมัน ซ็อกเก็ตมันก็น่าจะสวมอย่างนี้ สวมไงวะ ตอนซื้อมาก็ไม่ได้เขาสอนด้วยนะครับ ว่ามันควรจะต้องทำยังไงนะครับ ถ้าอย่างนี้หลุดแน่ ทำไงวะ นี่กันนะครับ กดก่อน อ๋อ โอเค โอเค ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนหัวปลดไว ดันเข้ามาปุ๊บ โอเค เก็ต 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 นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ล็อกความสูงความต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองในที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวล็อก จักรยาน นะครับ หมุนไปก่อน หมุนไปให้พอตึงมือ แล้วก็ กด ล็อก โอเค โอเค ตามนั้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะตามสเปคเขาจะ หนึ่งเมตรสามสิบนะครับ แล้วก็ กดย่นลงมา ตามสเต็ปถือว่าการออกแบบเขา นะครับ โอเค ย่น ย่นให้เตี้ยที่สุดดีเป็นไงวะ อันนี้คือ เตี้ย เตี้ยสุด เตี้ยสุดเขานี่คือโต๊ะกินข้าวนะเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราลื้อออกมาก่อน ก็ Unbox แบบบ้านๆเลยนะครับ อ๋อ มันต้องมีตัวล็อกอีก ทางนี้ นี่ มี มีลิ้นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลิ้น ปึ๊บ เวลาเราพับมาปึ๊บ คลายตัวนี้ ลิ้นจะอยู่ด้านในครับ ต่างจากเก้าอี้ ตัวนี้เป็นลิ้นทำให้เก้า ตัวฝาไม่พับนะครับ สองสองฝั่ง แล้วก็หมุนมาแล้วก็ดันไปสุด โอเค แล้วก็หมุนล็อก กัน โต๊ะพับ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ใส่ขาก่อน อะไรหลุดอีกอะ นี่คืออะไรวะ หลุดมาจากไหน อ๋อ รู้ละ ไอตัวล็อกเมื่อกี้ เนี่ยหลุดมาจากขาตัวนี้นะครับ จับไว้ก่อนนะครับ ตากล้อง
นี่ซื้อเตาไฟฟ้าเตาไอ้นี่เลยนะ
อืม
เตาแก๊สกระป๋องอ่ะ
เหรอ
อืมแล้วก็ปูเสื่อกินข้าว <laughs> ไม่ต้องตกปลา
<laughs> เออ มันเอาไว้เหมาะปิกนิกได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ตามนั้นนะ เราก็ review ของเราตามที่เราอยากได้มา แล้วเดี๋ยว เรากระติกมาตั้งก็น่าจะตกปลาได้อย่างสบายใจมั้ง
นึกว่าจะเอารุ่นที่มันเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งตอนแรกนึกว่า
<laughs>
นี่มันใหญ่กว่าทีวีห้าสิบห้านิ้วอีกอะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ประมาณ
ทีวีเราห้าสิบห้า
อ่า ปึ๊บ ใส่ขาก่อน เออ มันแต่ขามันผมชอบอย่างนึงมันใส่ง่ายนี่ ตรงนี้มัน กดลงมาแล้วก็ใส่เข้าไปครับผม ว้าว แสดงว่าตัวนี้เป็น สำรอง นะครับ ตัวสำรองเผื่อหาย โอเค อันนี้เสียบงี้เลยเหรอ เสียบไงวะ แสดงว่าต้องมี อะไรสักอย่าง ต้องมี ก็แก๊กอะไรสักอย่างทำให้
กดไหม
อ่าเออมีปุ่มกด <laughs> โอเค ปุ่มกดทำไมวะอ๋อโอเคใช่จริงๆด้วย
กดมันต้องทะลุออกมาไง
อืม อืม อ๋อปุ่มกดตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ อืมโอเคโอเคโอเค ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับเออ
เนี่ยถ้า แล้วก็มุงจากเลยปะ
อืม
ได้กระท่อมมา
แล้วจะ
นะ จับไป
อืม โนเฟง
เป็นคนของไม่เยอะใช่
อืม รู้ยัง
ยัง
เดี๋ยวค่อยไปปรับ อืม โอเค อืม เดี๋ยวผมจะลอง ยืดความสูงที่สูงที่สุดของมันนะครับ เพดานบ้านผมสูง สองเมตรสี่สิบ เออเวลารู้เทคนิคมันก็ไม่ยากนี่หว่า อืม หูแค่นี้แม่งก็สูง
ครั้งนู้นครั้งนู้นทำขึ้น
นี่ยังนี่ยังระดับต่ำสุดเนี่ยยังได้อีกคืบ อ่ะทำไมนี้ขึ้นมา ระดับเดียวกันอ่ะ โอ้ ลิมิลุสเทมเพสโต สิบสี่กิโล หนักจริงๆแล้วควรจะยืดขาก่อนนะเนี่ย ไม่ใช่คนมาแบกลาบาลาแบบนี้ พื้นบายบานเป็นร้อยด้วย
ในบอกขึ้นสุด
เดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆ
เหนื่อยไหม ยังนี่ยัง ไม่ได้ตกปลาเลย
แล้วก็ยังล็อกได้อีก ปึ๊บ ไม่ใช่
นี่กะจะไปตกเหมือน หลักแก๊สเลยอะ
อืม <laughs> เราจะไปหลิวให้สุดนะครับ ทะเลแล้วก็จะไปนี่จะเป็น อุปกรณ์เสริมความงาม ต่าง บัลลังก์ทำให้ชีวิตเราสูงส่งขึ้นนะครับยังไม่รู้ตอนปีนปีนขึ้นยังไงวะ
นี่ก็หน้าอกแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวกันจะลองห่มนะ ยกแบบ ยกตัวเองขึ้นจากน้ำมา ทำไมชีวิต แล้วตกปลามันถึง ยากเย็นอย่างนี้วะ เราเริ่มจะ <laughs> เอออย่างนี้ก็ทำให้เราสูงขึ้นอีก โห แค่นี้ผมก็ว่าน่าจะ รอเวลาให้ปลาเข้ามาได้นะน้ำขนาดนี้ เรายืดระยะไปอีก น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราน่าจะ ใช้งานได้โอเค ปิดการ review แค่นี้ดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอในคลิปที่ผมใช้งานมันจริงๆ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ซื้อนะเพราะว่าผมยังมองว่า น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะได้ใช้งาน สุดท้ายก็ต้อง ของมันต้องมีอีกแล้ว สี่พันเก้าชั้นเจเบิร์ก
คุณรู้ไหมว่าทำอะไรได้อีก
นะ
เนี่ยเปลี่ยนหลอดไฟได้ด้วย
<laughs> โอเค ตามนั้นโอเค Unbox แค่นี้กันเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปจริงตอนที่ไปตกที่ทะเลนะครับ เพราะนี่มันยังขึ้นได้อีก ผมก็น่าจะ น่าจะพ้นระดับน้ำทะเลได้พอสมควร แล้วก็ยืดระยะได้ น่าจะเป็นการลงทุนที่ไม่รู้จะคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็จะลองใช้เพื่อทำคลิป โอเค แล้วเจอกันในคลิป